จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ การขยายประเด็นในวันนี้เป็นเรื่องที่ผมเตรียมมานี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับว่าจะพูดตอนเช้าก็ไม่ได้พูด ยกมาตอนบ่ายก็ไม่ได้พูดครับ ยกมาตอนเช้าวันนี้ก็ไม่ได้พูดอีกครับวันนี้ตอนบ่ายก็เลยจำเป็นต้องนะครับบังคับตัวเองต้องนำเสนอครับ เพราะว่าเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นข่าวเชิงประชาสัมพันธ์นะครับ แต่ว่าก็น่าสนใจเพราะว่าผมเองก็ให้ความสนใจต่อข่าวนี้เช่นเดียวกันนะครับอาจจะไม่ใช่ข่าวที่ร้อนแรงนะครับแต่ว่าเป็นข่าวที่พี่น้องประชาชนควรจะรับรู้นะครับเนื่องจากว่าเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันครับอ่ะเราไปดูนะครับ เราไปดูเรื่องราวของ ทางด้านข่าวคราวนาแปลงใหญ่นะครับของจังหวัดอุบลราชธานีเราครับ จากทางด้านไทยรัฐนะครับนาแปลงใหญ่ข้าวโพไซอุบลปลื้มคว้า มาตรฐานอินทรีย์ Organic Thailand ครับนะ Organic Thailand นี่ก็คือเป็นองค์กรที่รับรองเกษตรอินทรีย์นะครับเป็นระดับประเทศนะครับ ถ้าเผื่อเป็นการรับรองกันกันเองเขาเรียกว่า พี จี เอส นะครับอันนี้อย่างเช่นของสื่อสร้างสุขกินสบายใจนี่ก็รับรองกันเองครับ อันนี้เป็นระดับเป็นระดับประเทศเลยนะครับก็คือ Organic Thailand ครับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลราชธานีดันกลุ่มนาแปลงใหญ่อำเภอโพไซครับปลูกข้าวอินทรีย์ได้คุณภาพมาตรฐานนำไปสู่มีตลาดรองรับและก็มีการพัฒนาทิศทางที่ดีขึ้นในอนาคตครับ เมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นายธวัชแสงแดงแน่ซื่อดีแต่ละนะแสงแดง ประธานกลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวนะครับหมู่หนึ่งตำบลโพไซอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับ ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐบอกว่าจุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่มเกิดจากนโยบายของรัฐบาลซึ่งเกษตรกรในพื้นที่ขาดองค์ความรู้เรื่องของการทำนาเกิดปัญหาด้านต้นทุนราคาผลผลิตข้าวที่ตกต่ำจนทำให้มีการรวมกลุ่มเกษตรกรขึ้นและก็ได้เข้าร่วมโครงการนาแปลงใหญ่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับโดยมีสมาชิกเริ่มต้นแปดสิบสี่รายก็ถือว่าเยอะนะ แต่ว่าบางคนก็ลาออกปรากฏว่านาแปลงใหญ่เริ่มต้นแปดสิบสี่รายแต่ว่าแทนที่จะมีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นปรากฏว่าหดหายไปครับเพราะว่าเขาจะมีเงื่อนไขกติกาของกลุ่มนะฮะนาแปลงใหญ่ทำให้บางคนนี้อาจจะ ไม่สามารถปรับตัวได้จึงลดเหลือเพียงแค่หกสิบรายครับโดยมีพื้นที่ของการปลูกข้าวรวมแล้วก็แปดร้อยกว่าไร่มีการปลูกข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้าแล้วก็ปลูกข้าวกขหกปลูกปลูกข้าวนาปีเพียงแค่รอบเดียวนะครับ ผลผลิตที่ได้นี่ก็เฉลี่ยประมาณสี่ร้อยกิโลกรัมต่อไร่อันนี้ก็ถือว่าน้อยนะฮะ อันนี้ถือว่าน้อยครับสี่ร้อยกิโลกรัมต่อไร่ ในขณะที่ทางด้าน ภาคกลางนี้อาจจะได้ประมาณหกร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะครับ ถ้าเผื่อจะให้ดีก็ควรจะได้ประมาณสักแปดร้อยกิโลกรัมต่อไร่ครับ โดยข้าวเปลือกนี้จะมีการจำหน่ายให้แก่พ่อค้าในท้องถิ่นและก็จำหน่ายให้แก่โรงสีที่เข้ามารับซื้อข้าวอินทรีย์ที่อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีคนปลูกอยู่ที่โพไซแต่ว่ามาจำหน่ายให้แก่โรงสีข้าวอินทรีย์ที่อำเภอตระการพืชผลครับแล้วก็เมล็ดข้าวพันธุ์ข้าวบางส่วนก็จะจำหน่ายไปยังศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว อุบลราชธานีเราซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐเพื่อใช้เมล็ดเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปครับ โดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลราชธานีเข้ามาส่งเสริมเกษตรกรด้านองค์ความรู้การปลูกข้าวอินทรีย์ให้เมล็ดพันธุ์แก่กลุ่มนี้สามปีครับแล้วก็ส่งเสริมการปลูกพืชปุ๋ยสดเพื่อปรับปรุงบำรุงดินให้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพน้ำหมักชีวภาพในการปลูกข้าวเป็นการลดต้นทุนการผลิตข้าวแล้วก็มีการรณรงค์งดเผาตอซังข้าวซึ่งเป็นปัญหาที่ก่อให้เกิดตัว พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ครับนะฮะก็มีการรณรงค์กันนะครับให้งด กิจกรรมดังกล่าวครับนะฮะ ในการเผาตอซังข้าวอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งครับ และก็ให้มีการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จนได้รับการรับรองเป็นมาตรฐานอินทรีย์จาก Organic Thailand ครับ อีกทั้งยังลงพื้นที่ดูแลแปลงนาข้าวของเกษตรกร มีการตรวจตัดพันธุ์ปนกำจัดแมลงศัตรูพืชครับตลอดจนลงพื้นที่ในการเก็บเกี่ยวข้าวของกลุ่มพร้อมทั้งส่งเสริมกลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวนะครับหมู่หนึ่งตำบลโพไซให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการและก็มีการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่เรียกว่าเป็น smart farmer นะครับและก็มีการเชื่อมโยงตลาดซึ่งถ้าเผื่ออยู่ที่อำนาจเจริญเขาใช้คำว่าโครงการการตลาดนำการผลิตครับ โดยจะต้องไป หาตลาดมาให้ก็มาให้ได้ก่อนว่ามีคนสั่งซื้อปริมาณเท่าใดและค่อยมีการวางแผนนำเงินทุนที่ได้นะครับมาจัดซื้อเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวรถนวดข้าวรถแทรกเตอร์รถดำนาและก็ลานตากข้าว เป็นผลดีกับกลุ่มเป็นอย่างมากอันนี้คือเป็นการให้โดยทางด้านภาครัฐช่วยหนุนเสริมนะครับซึ่งก็เป็นผลดีต่อกลุ่มเป็นอย่างมากครับและก็ช่วยลดต้นทุนการผลิตด้วยจึงขอขอบคุณศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลราชธานีที่มอบโอกาสให้ด้วยดีเสมอมาครับจนทำให้กลุ่มนี้ประสบความสำเร็จอีกขั้นในการปลูกข้าวที่ได้มาตรฐานมีตลาดรองรับนะครับและก็สมาชิกก็มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายข้าวอินทรีย์พร้อมที่จะพัฒนากลุ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้นในอนาคตครับเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ ไปดูทางด้านสมาชิกทีนี้ครับนี่ตอนนี้เหลือเพียงแค่หกสิบคนนะครับ จะเห็นได้ว่าศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลราชธานีครับส่งเสริม ส่งเสริมเกษตรกรกลุ่มนี้อย่างครบถ้วนกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เป็นอาชีพของเกษตรกรกระทั่งเกษตรกรมีความสนใจและก็กระตือรือร้นครับในการผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อให้ผ่านมาตรฐานและก็มีความเข้าใจว่าหัวใจหลักของการทำนาก็คือเมล็ดพันธุ์ครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรจะต้องมีความตั้งใจในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเพื่อกระจายไปสู่พี่น้องเกษตรกรได้ใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดีต่อไปในอนาคตด้วย โดยปกติแล้วนะครับโดยหลักการควรจะมีการเปลี่ยน เมล็ดพันธุ์ข้าวในการปลูกนะครับทุกสองปีครับเพื่อที่จะให้รักษาคุณภาพของข้าวเอาไว้ได้ครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมได้มาจากเวทีของการเสวนานะครับควรจะเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวนี้ทุกสองปีครับนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ทางด้านเกษตรกรเองก็มีปัญหาเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีการเจือปน เนื่องจากว่าเวลาเกี่ยวข้าวนี้เขาใช้รถเกี่ยวข้าวครับและไม่รู้ว่ารถเกี่ยวข้าวนั้นไปเกี่ยวข้าวสายพันธุ์อะไรมานะครับแล้วมาเกี่ยวข้าวของตน แล้วก็บางทีก็ไม่มีการคัดแยกก็เลยก่อให้เกิดปัญหาตามมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เขาว่าวิธีการที่ดีที่สุดก็คือจะต้อง เกี่ยวข้าวครับดีที่สุดนะครับเกี่ยวข้าวดีที่สุดและก็เวลาดำนานะครับเวลาดำนี่ครับใช้วิธีการดำนาซึ่งปัจจุบันนี้เกษตรกรเราก็ใช้วิธีการเอานาหวานนะครับ ซึ่งจะได้ผลผลิต ต่ำต่ำนะฮะแต่ว่าก็ประหยัดต้นทุนการผลิต ส่วนนาดำนี้ต้องใช้เวลาเป็นนาทางการทำการทำนาแบบประณีตนะครับ ซึ่งต้องใช้แรงงาน ทีนี้บางคนเขาบอกว่าค่าจ้างแรงงานก็สูงด้วยก็เลยเปลี่ยนจากนาดำเป็นนาหวาน ทั้งทั้งที่นาดำนี่คือให้ผลผลิตต่อไร่สูงกว่าครับให้ผลผลิตที่ดีกว่าพูดง่ายๆว่าทำแบบดั้งเดิมนี่ดีมากครับทั้งนาดำและก็เกี่ยวข้าวโดยใช้กำลังคนครับแต่ว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ชาวนาเราก็เป็นชาวนาแบบเขาเรียกว่าเป็น telephone farmer ครับมีการสั่งการด้วยโทรศัพท์มือถือครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาตามมาค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่ทำงานมาแล้วนะครับต้องการที่จะกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองอุบลเราเพราะว่าอยู่ใกล้ การคมนาคมที่สะดวกสบายครับอยู่ใกล้แมคโครบิ๊กซีโลตัสนะครับอยู่ใกล้สนามบินอยู่ใกล้ขนส่งและก็การเดินทางไปที่ไหนก็สะดวกสบายครับแนะนำไปที่โครงการเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ โครงการสองต่อเนื่องจากโครงการแรกที่อยู่หน้าวัดบ้านตำแย โครงการนี้อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกันครับ และก็เป็นการก่อสร้างเป็นบ้านคุณภาพอย่างแท้จริงคุณเกตรับประกันได้ครับเพราะว่าวงกบประตูนี้ใช้ไม้แขวนนะครับ ตอกเสาเข็มทุกหลังถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับแล้วก็มีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกันสามปีระบบไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโต้นะครับติดตั้งถังบำบัดพร้อมสับครับภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพนะครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นประปาไฟฟ้าพร้อมสับถ้าเผื่อท่านใดสนใจอยากจะเข้าไปดูตัวอย่างของโครงการที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรตั้งอยู่ที่ไหนนะครับสอบโทรหาคุณสุนันท์ครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านครับคุณเกตรับประกันคุณภาพนะครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีครับไปที่ทางด้านอีซูซุตามปักภาคอีสาน วารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ ซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมัน พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริง เมื่อปี สองสิบ นะครับเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เราเรียกว่าเป็น Major Change ครับ ก็คือเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกภายในและก็เครื่องยนต์ด้วย ตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นี่เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยครับ ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen สอง ครับ ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด เกียร์ออโต้ หก สปีด ทั้งทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสิบประตู กระบะยกสูงที่เรียกว่ารุ่น Highlander นะครับ แล้วก็ตัวออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับ ซึ่งเป็นที่ฮือฮามากเพราะว่ามีการออกแบบโฉมหน้าใหม่หมดจดครับ ดุดันและก็ล้ำยุคจริงๆ มาปีนี้ครับปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับ คือเปลี่ยนเขียนคิ้วทาปากให้ดูดีขึ้นกว่าเดิมครับ ทั้งกระจังหน้านะครับ ก็ยังคงรักษารูปลักษณ์เดิม แต่ว่าแต่งให้สวยขึ้นครับ ภายในก็แต่งให้สวยขึ้น ล้อแม็กเปลี่ยนเป็น สิบแปด นิ้วครับ ลายล้อแม็กใหม่ด้วยนะครับอ่ะคุณสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับได้ทั้ง สี่ สาขานะครับ วารินชำราบ เดชอุดมน้ำยืน และก็บุญทริก เรียกว่าเร้าใจจริงๆครับ ไม่ผิดหวัง ขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปเลือกซื้อเลือกขับ เลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำยืน และก็บุญ